สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะกวางน้อย
อืมทำอะไรอยู่ครับ
นอนเล่นค่ะชื่อกวางน้อยเหรอ
ใช่ครับ ชื่อกวางน้อยครับ อยากเลี้ยงกวางไหมครับ
อยากค่ะอยากเลี้ยงคุณค่ะ
นี่งั้นเรามาเล่นอะไรสนุกสนุกกันหน่อยดีกว่า ภาษาอังกฤษพอได้ปะภาษาอังกฤษพอได้ไหมครับ
Yes sir.
นี่ อย่างสีเหลือง
Yellow.
มะม่วง
Mango.
นี่ มีดมีด
Knife.
อีโต้ดิโอ้โห
ต้องบอกว่า
เออต้องบอกอีโต้แล้วแฟบอะแฟบอะพวกแฟบ
แฟบแฟบ
คนที่ไหนวะเนี่ย
โอโม่ดิโอโม่
อ๋อโอโม
เออ รถกระบะรถกระบะ
โตโยต้า
ไอ้นี่แม่งฉีกทุกเว
รถกระบะก็วีโก้ดิโอ้โห
ทำไมอะโตโยต้าไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ต้องวีโก้มันต้องลงสระโอ
อ๋อ